โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Bionic ของเราอีกเช่นเคยครับผม วันนี้เนี่ยเราก็มีของเล่นใหม่นะครับ ที่มีคนแนะนำ mod ตัวนี้เข้ามานะครับ มันก็มีแบบว่าการใช้มานานแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ของใหม่อะไรมาก แต่ว่าเราเพิ่งเอามาใช้กันในคลิปนั่นเองนะมีชื่อว่า Awesome Teleporter ตัวเนี้ยจะสามารถช่วยเราวาร์ปนะครับไปที่ไหนก็ได้นะ โคตรดี ซึ่งตัวเนี้ยผมได้ทำการไปตั้งจุดนะครับในแอปพลิเคชันไว้ด้วยนะเราสามารถวาร์ปไปได้เลยนะครับโอเค เดี๋ยวไอ้ตัวนี้เอามาหลบก่อน เมื่อกี้ผมไปวางจุดวาร์ปไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวก่อนไปเนี่ย ขอเหล็กเพิ่มเติมก่อน เพราะว่าเราจะผลิตไปอีกอันนึงแล้วกันทุกคน เอาละครับ เฮ้ย ได้กี่อันเนี่ย ได้หลายอัน เอางั้นเตรียมมาเลย ได้เยอะก็ดี เพราะว่าผมไปเก็บไอ้ตัวรังบีเวอร์มานะครับ ด้านนู้นที่ part ก่อนเราไปจับแล้วผมมองไม่เห็น <laughs> พอดีผมตาถั่วนะฮะ อายุมันย่างเข้าวัยสามสิบกว่าๆแล้วมันแบบโอ้โหสายตาก็ไม่ค่อยดีนะครับ เออบางทีแบบเขาเรียกว่าเครียดอยู่แล้วก็ไปคิดถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้ไง เออต้องเข้าใจพี่บ้าง ไม่ใช่วัยรุ่นนะครับ เอ้ยแล้วก็นี่ไง Diplodocus ที่เราอยากจะจับ เราเตรียมที่ขี่มาแล้วแต่ว่าเราไม่ได้จับเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะไปเอามาอุปกรณ์มีแล้วพร้อม เดี๋ยวยิงตรงนี้เลยมาจัดไปหนึ่งดอกโดนโดน มีมีกระตุกนะครับเมื่อกี้เดินมาเดินมาเดินมา เดินมาเลยเดินมาเลย ไม่มามาช้ามาช้ายิงซ้ำล่วง เรียบร้อย เดี๋ยวเอาไอ้นี่ลูกหนึ่ง Freeze Arrow นะครับ จะได้ลดค่าหิวไปเลย อ่าโอเค taming คงไม่ลดอะไรมากมายนะครับ ตัวนี้เบอร์รี่มีหรือเปล่า ดูก่อน เบอร์รี่เกลี้ยงเลยดีกว่า เอาไม่หมดนะ เบอร์รี่ไม่มีมาเลยครับ เดี๋ยวผมว่ากลับไปเอาดีกว่า น่าจะมีตัวที่ฟาร์มเบอร์รี่อยู่หลายตัวอยู่ ขึ้นก่อนขึ้นก่อน โอ้เสียงเป็ดหัวลำโพงแม่งหลอนมาก เออนี่นี่นี่ในม้าเนี่ยมีแน่นอน สีม่วงมาครับ โอเค แล้วก็สีดำนี่ไม่ต้องครับ ไม่ได้ใช้ เพราะว่า narcotic ผมโอเคแล้ว ไม่ได้ใช้อะไรเยอะมาก เนี่ยแล้วก็แกะตัวนี้ก็สวยแต่ว่าค่อนข้างที่จะจับนะครับลำบากนิดนึง เอาละเบอร์รี่พร้อมแล้วใส่กันเลย อ๋ออยู่ตรงนี้ อ่าเรียบร้อยไม่ทันดู ขึ้นไหมขึ้นไหมเรียบร้อยครับผมโอ้โหโคตรง่าย ประเด็นก็คือว่ามันจะทำ damage ได้หรือเปล่าครับไอตัวนี้ อ่าที่ขี่มันมีแล้ว โอเค ยังขี่ไม่ได้ครับ จนกว่าจะได้เติมน้ำหนัก เนี่ย damage ยัง up ไม่ได้เลยมาห้าร้อยกว่า เป็นตัวที่มันต้องได้รับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ต่อให้แบบมันจะไม่มีเขาแต่การเอาหัวดันแรงๆเนี่ย ด้วยน้ำหนักตัวผมว่าในชีวิตจริงมันต้องทำ damage หรือความเสียหายได้อยู่แล้วไอ้นี่ดันแบบทำ damage ไม่ได้เอาไปไปไปเดี๋ยวลองดูครับ มันจะทำอะไรได้บ้าง โจมตี โจมตีไม่มีอะไร คือฟาร์มได้ปะเฮ้ยฟาร์มได้อยู่นี่หว่า เออได้อยู่ โอเค ฟาร์มใช้ได้อยู่นะครับ ไม่ถือว่าเลวร้ายอะไรแล้วก็วิ่งค่อนข้างไวเลยทีเดียว ไอ้นกไปนู่นนกไปนู่นไป ตรงนู้นเหมือนจะมีม้าต้องการความช่วยเหลือนะครับ โอ้โห ทำไมปลาวาฬเรา ไล่ตามม้าวะเนี่ย งง มันไปทั่วจริงๆนะปลาผมเนี่ย เอาล่ะตอนนี้ผมขอแบบขี่ Diplodocus เล่นฟาร์มก่อนแป๊บหนึ่งอุตส่าห์จับมาแล้วไม่เล่นก็กระไรอยู่แต่ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างสวยงามถ้าเกิดเราอยากจะได้ skill พิเศษทางเดียวคือเราต้องจับเป็นพวกแบบ Bionic นะครับสถานเดียวถ้าเป็นตัวแบบพวก Tek นี่มันแค่เอามาแต่งให้สวยอย่างเดียวอ่ะหลีกไปหลีกไปใช้หัวในการเปิดทางได้นะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพากิมล็อกนะครับลงสู่ที่ดินแดน Aberration มีคนบอกว่าตั้งไอ้ค่าไข่อันนี้ยังไงต้องปรับเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครับมันจะเป็นเอ่อ egg interval ต้องไปลองหาดูนะครับก่อนที่เราจะเริ่ม single player นะครับทุกคนผมก็ลืมๆว่าปรับตรงไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันตามผมมาใครก็ตามที่อยู่ใน barrier เนี่ยมันจะ warp ไปได้เลยเพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวที่เราจะพาไปด้วยอย่างเดียวโอเคลงครับ ทีนี้ warp ไปที่ Aberration ครับผมไป นี่มันก็จะเกิดเป็นมิติคล้ายๆกับในอะไรวะ Genesis นะทุกคนตอนนี้สำหรับ Genesis สอง ที่ผมได้โพสต์รูปลงไปเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ผมแบบไม่มีอารมณ์เล่นนะมันยังไม่ออก <laughs> ก็ทำฟอร์มไปงั้นแหละเออมันออกประมาณมีนานะครับปีหน้าก็ต้องรอกันอีกสักแป๊บหนึ่ง เอาละเดี๋ยวตอนนี้เราไปเก็บไอ้นู่นก่อนดีกว่าเหมือนจะมี airdrop ลงมาครับ เดินทางแล้วก็ขอแกมมาหน่อยในนี้มันค่อนข้างมืดเพราะแล้วเราต้องใช้แกมมาเพื่อให้มันสว่างครับ โอเคเดี๋ยวดูดิมีของดีบ้างปะเนี่ย อ่ามีตัวแบบว่าเรืองแสงนี่อีกแล้วครับ โอเคไปกันต่อ ก่อนที่ผมจะขึ้นไปเมื่อกี้จะมีสัตว์เยอะพอสมควรทางฝั่งนู้นนะครับ คือวันนี้แล้วหลักๆเลยที่ผมต้องการก็คือจะเป็นแบบ angler ครับเพราะเราต้องการ angler gel นั่นเอง ไม่รู้จะหาได้หรือเปล่าแต่ที่รู้วันนี้เจอเฮ่เยอะมากโอ้โหเป็น Aberration นะครับตัวนี้ วิ่งไปตามแม่น้ำเรื่อยๆเอาละจริงๆแล้ว ผมอยากจะลงไปในจุดที่มันมีสารพิษมากๆแต่ว่าคิดว่าคงจะไม่ไหวเฮ้ยนี่นี่นี่รอบนี้เจอสัตว์เยอะเลยนี่ดูดิกบก็มีโอปิวปิวเลย กบมีแล้วทุกคน เกาะมันผมว่าผมเตรียมมาแล้วนะยังอยู่ปะเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนนี่ saddle saddle น่าจะอยู่ในนี้นี่ไงมีมากมายหลายอย่าง เดี๋ยวหาของกบแป๊บนึงเออพิมพ์ชื่อมันไปเลยดีกว่า บิลซีบุฟโฟน่าจะยังไม่ได้ craft มาแน่นอนโอเคงั้นไม่เป็นไรครับว่าทีหลัง ยังไม่จับก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในเรื่อยๆครับ ไอ้พวก Tek จะเกิดได้หรือเปล่าไม่รู้นะสำหรับที่ Aberration นี้เนี่ยข้างล่างตรงเนี้ยน่าจะมี angler ทุกคน ตรงนี้ผมจำได้ว่ามันเป็นจุดที่น้ำลึกโหไอ้เคยังมี คือถ้าเป็นข้างบนเนี่ยไอ้เคเราหาแทบไม่ได้แตกมันก่อน กินเลยเดี๋ยวลงไปด้านล่างดีกว่า ลงไปดูในน้ำลึกๆนะครับข้างล่างนี่ไงคาคีนอสโอ้ เริ่มมาเกิดแล้วแต่ตรงนี้น้ำไม่ได้ลึกมากครับ น้ำมันเป็นแบบน้ำตื้นๆไอ้ตัวนี้ต้องจับด้วยเครื่องยิงหินครับ ถ้ามีเครื่องยิงหินนี่สบายๆ เอาละเดี๋ยวไปตามทางแม่น้ำก่อน นะครับ วิ่ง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 ตรงนี้ปลาอะไรเนี่ย อ๋อนี่แมงดา แมงดาให้ไข่มุกครับ กินเลยครับกินเลย เอาทำไมมันตายเลยวะเนี่ย เฮ้ยมันไม่ดีดไข่มุกมาให้เหรอ อ๋อถ้าเป็นตัวของ Aberrant ไม่ดีดไข่มุกให้ แล้วก็ข้างหน้าน้ำผึ้งครับ จริงๆก็ได้เอาอยู่แต่ว่าผมไม่มีแบบยากันแมลงนะครับถ้าไปเก็บตอนนี้โดนต่อยต่อยแรงด้วยผึ้งเนี่ยโคตรแรงบอกเลยครับ อันนี้ gas ball ครับผม ตัวนี้มันจะมีตัวเจาะมันจะผลิตแก๊สได้ซึ่งไอ้แก๊สตัวเนี้ยถ้าจำไม่ผิดอาจจะเป็นส่วนผสมในการทำหน้ากากนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าหน้ากากใช้อะไรบ้าง หน้ากากนี้มันจะกันพวกสารกัมมันตรังสีได้ น่าจะเป็นอันไหนวะ อันนี้เหรออันนี้ใช้ได้เหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคนอาจจะใช้อันนี้แหละอ๋อมันมี Absorbent Absorbent นี่ไม่ได้ผลิตนานแล้ว ทำยังไงบ้างวะตัวนี้ Black Pearl Oil Sap เอ้ยมีดีกว่าแต่ต้องใช้เอ่อไอ้โต๊ะแลบนะครับ โอเคว่ากันทีหลัง ไปต่อไปต่อ อันนั้นมีอะไรขาวๆด้วยไหมเนี่ยเดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อย มีแดงๆกับขาวๆคืออะไรวะ ไอ้ขาวๆ เฮ้ยมันเหลืองเนี่ยมันไม่ได้ขาว อ๋อมันมีตัวผึ้งนะครับอยู่ในนี้ อ๋อมันเป็นเทครังผึ้งเหรอ โอ้ยสุดยอด จริงๆรังอะมันเป็นรังธรรมดาแต่ว่าผึ้งเนี่ยข้างในมันเป็นเทคอ่ะลองดูหน่อยดิ โอ้ยมาเต็มเลยครับมาเต็มเลยอู้แทงดิแทงดิแทงดิมามา ออกมาเรื่อยๆเลยครับโอเค ไม่รู้มันจับไอ้ผึ้งเทคตัวนั้นได้หรือเปล่านะ จิ้มแม่งให้หมดมาเลย มึงออกมาออกมาเลยเฮ้ยออกมาไม่มีวันหมดเว้ย เดี๋ยวขอดูหน่อย เอ้ยนั่นไงมันขยับได้ขยับได้ทุกคนจริงๆเมื่อก่อนมันจะใช้เออเป็นพวก rare flower หรือเปล่าไม่รู้นะที่ใช้ในการจับมันอะ อ่ะผมไปก่อนดีกว่าปล่อยรังมันไว้ครับ รังมันจะได้ใช้งานได้ต่อไปเผื่อเราอยากจะมาเอาน้ำพงน้ำผึ้งนะได้ ตบตีเออโดนยากโดนเย็นเอาละ ออกกันครับตรงนี้ไม่มีอะไรมาก วิ่ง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 ไปกันต่อวันนี้จะว่าไปแล้วอยากจะได้คาคินอสอยู่เหมือนกันเดี๋ยวลองกินบนบกดูดิได้ไหม ไม่ได้เลยอ่ะหรือไงหรือมันปิวแล้วก็เราไม่ได้กัดเนื้อมันอ๋อน่าจะปิวหายในน้ำแล้วกูหาไม่เจอ ก็เลยไม่ได้แทะเนื้อมันมานะครับมันก็ยังคงให้เหมือนเดิมมาแหละไม่ได้ต่างจากข้างบนมาก เนี่ยพอผมปิดแกมมานี่มืดเลยทีเดียวครับตรงนี้แก๊สเยอะมาก แต่มันไม่ใช่แหล่งที่น้ำลึกนะครับเอาละทุกคนตอนนี้ก็หลังจากที่เดินตามหามานานนะผมเจอแหล่ง angler แล้วครับเดี๋ยวบอกพิกัดนะครับนี่มันอยู่ตรงนี้เลยตรงนี้ก็ถ้าเป็นด้านบนก็จะเป็นจุดที่เรานะครับสร้างบ้านแล้วก็จับไอ้พวกไดโนนิคัสนะครับเอาไว้นั่นเองโอ้โหกว่าจะหาเจอเดินตั้งนานผมว่าจริงๆมันเป็น aberration ก็จริงแต่ฟอร์มมันเนี่ย มันไม่ได้เอามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเออมันเอามาสักประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวเราลงไปจัดการฆ่า Angler ก่อนเลยดีกว่าครับเพื่อเอา Angler Gel นะครับในการไปจับตัวของเอ่อปลากระเบนนั่นเองทุกคน Angler Gel เมื่อกี้มันมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับไปไหนแล้ววะ ดำลงไปด้านล่างแล้วเหรอ นี่ตรงนี้น้ำลึกมากแต่ว่าสัตว์ยังเกิดไม่เยอะนะครับสำหรับตรงนี้นี่เป็น Aberrant Angler Gel ลูกดอกที่เราใช้เราต้องเปลี่ยนนิดนึงเพื่อฆ่ามันครับผมเปลี่ยนเป็นลูกดอกปกติอ่าเรียบร้อยไม่ใช่เปลี่ยนมาเดี๋ยวพอกูจะจับสัตว์กูลืมอีกเดี๋ยวพอฆ่าได้ต้องรีบเปลี่ยนกลับครับมันเหมือนจะเห็นเราแล้วครับ มันเป็นแดงๆหรือมันแค่บอกเราว่าไอ้ตัวนี้อันตรายก็ไม่รู้ เข้าไปใกล้ๆก่อนครับค่อยยิง จะได้โดนชัวร์ๆเอาละจัดไปอู้เฉียวจังหวะมันเลี้ยวตรงหินเมื่อกี้เลยพลาดเลยหูยแรงมากเพราะว่าเราอัปเกรดมาไงโคตรแรงเรียบร้อยครับ จัดไปได้มาแล้วหู ได้มาแบบเป็นพันทุกคน สุดยอดโคตรเยอะ ขึ้นเลยครับทีนี้เดี๋ยวผมว่าผมน่าจะทำเครื่องยิงหินแต่อุปกรณ์หินมันค่อนข้างผลิตยากนะถ้าจำไม่ผิดอุปกรณ์ค่อนข้างใช้เยอะซึ่งผมแบบยังไม่สามารถที่ผลิตได้นะครับในตอนนี้เพราะว่าผมไม่ได้เอาอุปกรณ์อะไรมาเยอะ แต่เราสามารถที่จะวาร์ปขึ้นไปข้างบนเนี่ยแล้วก็กลับมาเพื่อทำการเอาของมาได้โดยการวาง teleport เอาไงดีเออเรากลับไปก็ได้นี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวรู้แล้วรู้แล้วทุกคน ผมจะอยู่ตรงนี้แล้วกันอ่าเดี๋ยวเราลงเครื่อง teleport นะครับกลับไปที่บ้านก่อน teleport นี่มีหลายอัน เอาละ โอเคแล้วก็เดี๋ยวกลับไปครับน่าจะเป็นเจ็ดสิบสองตัวนี้ที่เป็นบ้านเรานี่กลับมาแล้วเดี๋ยวผมลองหา rename ก่อน rename อ๋อนี่ไงมัน rename ได้ตรงนี้พิมพ์ว่า home แล้วกันจะได้ง่ายเออง่ายแก่การจดจำครับเรียบร้อยส่วนการหาไดโนเสาร์ มันจะบอกว่าอะไร no dino อ๋อไม่มีไดโนเสาร์ค้างอยู่ในนี้เออเมื่อกี้มันบอกแล้วนะครับทีนี้เราก็ต้องเอาเหล็กมาผลิตตัว catapult ก่อนซึ่งเหล็กในนี้เหลือเท่าไหร่ขอดูก่อนสามร้อยห้าสิบสามถ้าจะผลิตเลยในตอนนี้ขาดอะไรบ้างขาดแทสขาดไม้แทสไม้ผมน่าจะมีอ่าแล้วก็ไม้ครับ ไม้จัดไปเรียบร้อย ได้มาแล้วเว้ยด้านนู้นตีกันใหญ่เลยเฮ้ยมันสู้เขาไม่ได้ดีกว่ามันทำ damage ไม่ได้ทุกคน เอาละเตรียมมาครับ เดี๋ยวทีนี้ผมต้องพาตัวไปช่วยมันก่อนเมทัลไปช่วยมันหน่อยเร็วเดี๋ยวมันตาย เพิ่งจับมาอย่าเพิ่งให้มันตายใน part นี้ไอตัวนี้โหดด้วยตีแน่เรียบร้อยโอเคมีตัวช่วยอยู่เว้ย ส่วนลูกกระสุนเนี่ย ต้องวางลงไปก่อนถึงจะ craft ได้ถ้าจำไม่ผิด อ่างั้นเดี๋ยวเราเอาเหล็กไปด้วยกูจะขนเหล็กไปได้เท่าไหร่วะเนี่ย เหล็ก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 เหลือห้าสาม เดี๋ยวเอาในนี้ในนี้มีเพียบอะในนี้น่าจะมีเป็นพันป่ะนี่ไง สองพัน ครับเดินได้ป่ะเดินไม่ได้เอาไปได้แค่ประมาณสามร้อยนะครับถือว่าค่อนข้างหนักเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะเดินกระถอกกระแทกไปอย่างนี้แหละไม่มีปัญหา อ่า warp กลับไปที่แอปพลิเคชันน่าจะเป็นตรงนี้นะอันล่าสุดเอาละกลับมาแล้วครับทุกคน แล้วก็นี่กิมล็อกอยู่นี่เดี๋ยวขอฝากเหล็กไว้ที่กิมล็อกก่อนเดินไม่ค่อยไหวนะครับในตอนนี้อ่า ฝากไว้แล้วก็เดี๋ยวเราไปหาพื้นที่ในการวางอุปกรณ์นะครับยิงหิน นี่เราต้องวางแนวตรงตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปวิ่งล่อครับ น่าจะดีดมันได้หลายทีเพราะว่ามันไม่น่าจะสลบอะไรยากมากมายเท่าไหร่ โอเคนี่วางนี้ได้ป่ะ เฮ้ยวางเอ่อไม่มี foundation วางไม่ได้นี่หว่าต้องเตรียมเอ่อ foundation มาก่อนครับ foundation เอ่อเอาเป็นเอ้ยต้องเอาเป็นหินดิ โอเคเอาเป็นหินมาดีกว่าเพื่อความชัวร์เดี๋ยวแบบเป็นไม้พังง่าย อ่าแล้วก็ทีนี้วางครับได้แล้วครับทุกคนหมุนหน้าไปทางด้านนู้นให้พร้อม แล้วก็กระสุนนี่ไงกระสุนมัน craft ในนี้ใช้เหล็กกับก้อนหินเหล็กเมื่อกี้อยู่ที่ตัวทีเล็กนะครับ ส่วนหินเดี๋ยวพิมพ์ดูมีกี่ก้อนเนี่ย หินอยู่ตรงนี้โอ้โหมีเป็นพันครับพันกว่า อ่าเอาเหล็กที่กิมล็อกมากิมล็อกเดินมา ใกล้ๆหน่อยเดี๋ยว เฮ้ยเดินไปดิเฮ้ยอุ้ยช้าจริงว่ะอันนี้ต้องสั่งอันนี้อือหือ พอสั่งให้ตามแล้วไม่ค่อยตาม ตอนนี้นี่เหล็กอยู่นี่ครับเรียบร้อยสามร้อยกว่าน่าจะได้ หลายลูกอยู่ทุกคน เอามาเดี๋ยวครับได้ยี่สิบเก้าลูกโอเคยี่สิบเก้าลูกเนี่ยคือทำให้มันสลบได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า เราจะยิงโดนมันหรือเปล่าถ้ายิงไม่โดนนี่ลำบาก ไปทีนี้ไปล่อครับเดี๋ยวเราล่อครับเออมาแล้วมาแล้ว มันไม่ได้แบบว่าเดินไวอะไรมากนะตัวนี้ซึ่ง ไม่ยากเย็นครับ ติดต้นไม้ไหมอาจจะติดต้นเห็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจโง่ๆอยู่ โอเคมาแล้ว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 ไป วิ่งล่วงหน้าไปก่อนเลยครับผม เนี่ยกว่ามันจะถึงเราเนี่ยเราดีดมันได้หลายที มาแล้วมาแล้ว ต้องยิงให้โดนชัวร์ๆเอาละทุกคนมันอยู่ด้านนู้นเอามันไม่หันมาว่ะ เดี๋ยวเราต้องมีถ่วงเวลามันนิดนึงว่ะโดยการใช้เอ่อเป็น foundation นะครับเอาไว้ ผมว่าน่าจะต้องใช้อันนี้ สักสองอันแล้วก็ต่อเป็นอะไรขึ้นมาดีวะเนี่ยเฮ้ยต้องใช้สามดิแล้วก็เป็น wall สักสองอันสามอันสี่อันเออจัดไป <laughs> กูไม่รู้จะใช้กี่อันกันแน่ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ครับอ่าเดี๋ยวดูนะไม่รู้ว่าสูตรนี้ผมจะใช้ได้เปล่าผมไม่เคยใช้สูตรนี้มาก่อนเลยเนี่ยนี่คือการคิด ครั้งแรกนะที่มาลองในนี้เลย อ่าแล้วก็ wall ครับ wall ที่ผมต้องเอามาเยอะเพราะว่าผมจะต่อสองชั้น แล้วก็ตรงกลางเนี่ยผมกะว่ามันน่าจะติดแต่ไม่แน่ใจมันอาจไม่ติดก็ได้งั้นเดี๋ยวเอามาเพิ่มอีกอันนึงดีกว่าปิดตรงกลางไว้นะ โอเค เพื่อให้หัวมันโผล่ไปครับไปไปล่ออีกทีนึง รอบนี้ชัวร์ เฮ้ยมามามาเพื่อนมา เร็วเร็วเร็วเพื่อนเร็วต้องยิงให้โกรธบ้างเนี่ยเจอป่ะเจอแล้วเจอแล้วโอเคมันเจอแล้วครับ วิ่งมาเลยครับวิ่งมา ต้องพยายามมองหลังนะถ้ามองหลังเนี่ยมันจะตามแต่ถ้าเราไม่มองเนี่ยมันจะไม่ค่อยตาม มาไหมมาแล้วโอเคเข้าแผน เข้าแผนแล้วทุกคนเฮ้ยขึ้นดิมึงขึ้นมันดิเอ้ยขึ้นไม่ได้อีกเวนคำ มาแล้วขึ้นได้แล้วจัดไปดีดครับ ดีดดีดไปมาแล้วโอเคโดนโดนแล้วทุกคนโดนแล้วเดี๋ยว passive ก่อน passive ดีด ดีด ดีดมาดีดได้เหลี่ยมพอดีได้เหลี่ยมพอดีได้เหลี่ยมพอดีจัดไป อัดหัวหือเหลี่ยมดีมากล่วงแน่ มึงล่วงแน่มึงจะไปไหนค่าสลบขึ้นเท่าไหร่แล้ววะ เดี๋ยวก่อนมันเปิดดูไอ้นั่นไม่ได้วะค่าสลบแป๊บหนึ่งทุกคนขึ้นเท่าไหร่แล้วเนี่ย ขึ้นไปโอ้โหขึ้นไปเกือบจะหมดแล้วเหลืออีกพันเดียว มันดันวิ่งไปนู่นแล้วไม่มีตัวดักเมื่อกี้อันนี้สรุปเลยคือใช้ไม่ได้ผล วิธีก็คือเราควรจะมีไอ้ตัวเนี้ยสักสองอันนะครับโอเคทุกคนก็สำหรับตัวคาคินอสตอนนี้ยังจับไม่ได้เลยครับต้องกลับไปผลิตตัวยิงหินเพิ่มนะครับหลายจุดเลยทีเดียวดีดเข้าไป ต้องรอรอดีดมารอดีดรอดีดล่วงว่าล่วงว่าล่ะมึงนิ่งแล้วนี่ว่า ไม่แน่ใจดีดไปก่อนดีดไปก่อนโอเคเดี๋ยวลงดูครับ เฮ้ยเฮ้ยไม่ขึ้นไม่ขึ้นยังนี่ว่ายังไม่ล่วงทุกคน ดีดอาร์ตมาดีดอาร์ตเฮ้ยทำไมไม่เข้าหัวหรือไงตรงนี้ อ๋อเหลี่ยมนี้ไม่ได้เหลี่ยมนี้ไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยจับโคตรยากเลยครับ สลบโคตรยากมากเดี๋ยวแป๊บนึงต้องมาเหลี่ยมนี้ นี่ผมต้องมาวางหลายจุดเลยอ่ะดีดเข้าไป โดนป่ะตรงนี้โดนละแต่ไม่ขึ้นครับเอามาแล้วมาแล้ว เนี่ยดูมันจะหันตูดให้อย่างเดียวผมก็เลยค่อนข้างลำบากมาก เอาให้โดนหัวให้โดนหัวเร็ว ป้าบเข้าไป ป้าบเข้าไปป้าบเข้าไป ป้าบเข้าไปเรียบร้อยโอ้โหกว่าจะได้โคตรยาก จับโคตรยากจริงๆต้องขังมันไว้เลยเนี่ย โอเคกินอะไรวะ spoiled meat อ่า spoiled meat มี กว่าจะได้นะโอ้โหนานมาก เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เดี๋ยว เราต้องเตรียมที่ขี่ของคาคินอสมาด้วย คาคินอสเรียนรู้มาแล้วใช้ blue gem ด้วยเหรอ blue gem ผมน่าจะไม่มีว่ะทุกคน blue gem ต้องไปหาตรงไหนวะเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ใกล้ๆกับไอตัวที่เราเกิดออกมานะครับที่เป็น area ด้านนู้น แต่ว่ามันอยู่ไกลพอสมควรสงสัยต้อง พายตัวทีเล็กนี้ไปหาก่อนนะครับ blue gem เดี๋ยวกลับมาน่าจะได้พอดีนะสำหรับตัวคาคินอสไม่ไหวครับทุกคนครับสำหรับ blue gem ครับพยายามวิ่งหาทั่วแล้วแต่แบบไม่เจอจริงๆว่ะ คือไม่รู้ว่ามันไปเกิดตรงไหนนะผมก็ไม่ได้เล่น Aberration นานๆแล้วด้วยแต่ว่ารู้สึกว่าเมื่อก่อนผมก็ไม่ได้หายากอะไรมากมายนะตอนที่เล่นใน map Aberration ของแท้แต่ว่าอันนี้มันหายากจริงแต่ถ้าจำไม่ผิดอาจจะมีที่ป่าเรดวูดนะครับด้านบนก็ได้ ขี่ได้เลยไหมขี่ไม่ได้ด้วยโอ้โหเล่นมาก็ไม่ได้ขี่เว้ยตัวนี้งั้นเดี๋ยวเราเติมน้ำหนักไปก่อน โอเคน้ำหนักกับเลือดนะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยอุปกรณ์มันไม่ได้อุดมสมบูรณ์อะไรสักขนาดนั้นหรอกครับเมื่อกี้ก็ระหว่างที่วิ่งมาผมเริ่มเจอตัวเทคแล้วนะครับผมข้างบนมีตัวเทคอยู่เดี๋ยวพาไปดูอ่ะไปครับวิ่งไปเดี๋ยวไอตัวคากินอสค่อยเล่นแล้วกัน เดี๋ยวต้องหาเวลานะครับไปดูด้านนอกก่อน นี่บนนี้ขึ้นได้ เดี๋ยวฝั่งนู้นเนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นเทคอยู่น่าจะเป็นเทค พาราซอครับ แล้วก็นี้โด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 ตัวเล็กมากแทบมองไม่เห็น ไปไปไปนี่มีอันนี้ด้วยนะครับเป็นเครื่องฉาย เหมือนกับเป็นโปรเจคเตอร์ไม่รู้ฉายอะไรมันมองไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ นี่ตัวนี้ต้องเอาไอ้บูลด็อกเนี่ย ต้องเอาก่อนหนึ่งตัวครับ passive ได้ปะเนี่ยไม่ได้จับนานได้นี่หว่า บางทีมันจะกินเนื้อ prime ได้เดี๋ยวเนื้อ prime เรามีป่ะเอาเนื้อแกะเลยอ่าเนื้อแกะน่าจะได้อยู่ โอเคจัดไปเรียบร้อย มีความสามารถพิเศษคือส่องสว่างนะครับ ตัวนี้ต้องเอา โอเค ไปกันต่อทุกคน บริษัทเยอะนี่หว่าตรงนี้ อุ้ยรอบนี้เยอะแล้วนี่นี่ Ravager ก็มาแล้ว พูดถึง Ravager แล้วมันจะไต่เถาวัลย์ได้ มันมีจุดไต่เถาวัลย์ตรงไหนบ้างวะ เดี๋ยวไปก่อนไปก่อน ปกติแล้วไอ้แบบเนี้ยมันจะมันตรงที่ว่าเวลาเราลงไปด้านล่างอ่ะไอ้จุดที่มันมีสารกัมมันตรังสีอ่ะเราจะโรยตัวนะครับไต่เถาวัลย์ไปได้ มีไหมจุดนี้ เราหาดูนิดนึง มันไม่มีนี่หว่า แต่ว่ามันมีสะพานเชื่อมตรงนี้ เดี๋ยวใช้สะพานได้ โอ้อันนี้วิ่งทะลุได้เลยครับ ขึ้นทางนี้ได้ โอเค มาดูฝั่งนู้นหน่อย ฝั่งนี้แหละเมื่อกี้ผมสแกนเจอเทคอยู่ มันต้องเปิดกล้องนะครับ บางทีไม่เปิดกล้องจะมองยาก อันนั้นหน้านี้หมี หมีไม่เอา เดี๋ยวหาหา เทคอยู่ไหนเทคหน้าโดนแดกไปแล้วมั้ง อันนี้ป่ะ อ๋อนี่ไงเจอแล้วเทคพาราซอครับ โอเค สวยอยู่นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้นะครับ ถ้าเป็น Bionic เราก็ต้องจับตัวของเทคด้วย โอเค จับมันแล้วกันส่งท้ายนะครับคลิปนี้ เดี๋ยวพาหน้ามาดูว่าเราจะจับตัวอะไรกันต่อ เดี๋ยวขอเปลี่ยนลูกดอกแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นลูกดอกสีฟ้าก่อน โอเค reload ให้พร้อม ตรงนี้เดี๋ยวให้มันเดินเลยไปอีกนิดนึง แล้วก็ยิง อ่า เรียบร้อยอยู่ครับ ลูกเดียวอยู่ ตัวนี้ก็ใช้ที่ขี่ของปกติได้เลย ใส่เบอร์รี่ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมที่ขี่พาราซอมาครับ พาราซอ อ่า ครับได้พอดี โอเค skin ยังอยู่ไหมยังอยู่พอดี อ่า ติดตั้ง skin ด้วยนะครับ เรียบร้อย เอาล่ะ ตอนนี้ก็พาราซอเราได้แล้วครับ เดี๋ยวเราติดตั้งที่ขี่ครับ แล้วก็ไปขี่มันเล่นอีกสักนิดนึง อ่า เป็นไงเท่ไหมตัวนี้ เฮ้ย ใช้ได้เว้ย สีแบบมันแบบขาวๆม่วงๆนะครับ มีประกายม่วง อ่า สวยดี มีคนบอกว่าพี่บอลแม่งตาบอดสีมันแล้วแต่หน้าจอป่ะ <laughs> หน้าจอพี่แบบสีมันก็เกรดหนึ่ง ถ้าเราเล่นในทีวีเราดูในมือถือบางทีสีมันสดนะครับ โอเวอร์ มันก็อาจจะเปลี่ยนสีได้ แต่คือในหน้าจอพี่เนี่ยมันเป็นสีม่วงครับ พี่คงไม่ตาบอดสีแน่นอน เพราะว่าพี่มีใบขับขี่ครบแม่เป็นไง แน่นอนว่า โอเค เพราะคนตาบอดสีนี่สอบใบขับขี่ไม่ผ่านนะครับ เขาเช็คสายตามาเรียบร้อยแล้ว ฟาร์มได้ไหมฟาร์มได้นี่โบลงเบอร์รี่อะไรได้อยู่นะครับทุกคน เอาละเก็บไปเก็บไปสำหรับ part นี้พี่บอลว่าเอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่ารู้สึกว่าโอ้โหตัวแววมามากเลยนะข้างบนครับเป็นสีทองอลามชามากสีทองนี่เกิดจากที่ขี่เหรอโหที่ขี่มันแบบอยู่ดีๆก็แววปกติผมว่าที่ขี่มันไม่ใช่แววสวยขนาดนี้นี่หว่ามันน่าจะอัปเดตมาใหม่นะครับยังไงใครชื่นชอบนะครับ ARK Bionic ของเราอย่าลืมกดไลค์เพื่อกำลังใจนะครับกันด้วยเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ